มันดักกระดามพอง
<laughs> อิหยังอิหยังก็ได้
ได้กับปูน้ำ
ข่อยว่าปิดกันปิดคลิปแล้วบ่ว่าซั่นว่าปิดนี่แล้วบ่ปิดแล้วข่อยวาจั่งซี้พอจะนี่ปุ๊บคอมเมนต์ออกมาเลยว่ะนะบ่อิหยัง
โอ้มีเมียนหอกกระตามนะ
มีหอกกระตาม
กระดาม
<laughs> การว่าหยังไม่มันหยังป่าว่าเขมรว่าจังไหน
เตย
เตยบ่ติเราบอกหอยดิ
เจ้า
เจ้า มีการว่าไม่มีเตยมีแต่กระหยังไหวอะ
เมียนแต่เจ้า
เมียกระเจ้าบ่
เตยเมียนเต้เมียนแต่เจ้า
เออ
มันดักกระดามพอง
<laughs> อิหยังอิหยังก็ได้
ได้กับปูน้ำ
โอ้ยช่องสาวแว่นพาลวงนี่ก็อีหลีว่ะ
โอ้ตั้งขยายกันถูกต้องอยู่เด้อ
โอ้ย โอ้ย
ตั้งขยายกันกระถือถูกเลย
วันนี้ วันนี้สาวทุ่งมนไปบ่เป็นเด้อมาพบกับช่องสาวแว่นพาลวงนี่
โอ้รวมเกินไว้ดีเนี่ย
โอ้ย
อ้าวโอ้กระดามนะกระดามปึ๊กนะเนี่ย
โอ้ยชักเมาอีกโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้มันก็มีน้ำแล้วเนี่ยเนาะ
เออมันมีหยังซั่นน่ะ
โอ้ยมีแต่ผักบุ้ง
มีแต่ผักบุ้งบ่ได้เกี่ยวนั่นเด้
มีดอกไม้แอ่น มามันต้องมีแล้วนะ มีแต่บักหอย
มีการถามข่อยว่าปิดกันปิดคลิปแล้วบ่ว่าซั่นว่าปิดนี่แล้วบ่ปิดแล้วข่อยวาจั่งซี้พอจะนี่ปุ๊บคอมเมนต์ออกมาเลยว่ะนะ บ่อิหยัง
โอ้มีเมียนหอกกระตามนะ
มีหอกกระตาม
กระดาม
<laughs> การว่าหยังไม่มันหยังป่าว่าเขมรว่าจังไหน
เตย
เตยบ่ติเราบอกหอยดิ
เจ้า
เจ้า มีการว่าไม่มีเตยมีแต่กระหยังไหวอะ
เมียนแต่เจ้า
เมียกระเจ้าบ่
เตยเมียนเต้เมียนแต่เจ้า
เออ
มันดักกระดามพอง
<laughs> อิหยังอิหยังก็ได้
ได้กับปูน้ำ
โอ้ยช่องสาวแว่นพาลวงนี่ก็อีหลีว่ะ
โอ้ตั้งขยายกันถูกต้องอยู่เด้อ
โอ้ย โอ้ยวันนี้
ตั้งขยายกันกระถือถูกเลย
วันนี้สาวทุ่งมนไปบ่เป็นเด้อมาพบกับช่องสาวแว่นพาลวงนี่
โอ้รวมเกินไว้ดีเนี่ย
โอ้ย
อ้าวโอ้กระดามนะกระดามปึ๊กนะเนี่ย
โอ้ยชักเมาอีกโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้มันก็มีน้ำแล้วเนี่ยเนาะ
เออมันมีหยังซั่นน่ะ
โอ้ยมีแต่ผักบุ้ง
มีแต่ผักบุ้งบ่ได้เกี่ยวนั่นเด้
มีดอกไม้แอ่น มามันต้องมีแล้วนะ
ปีที่แล้วว่างนี่มีหลายเด้บ่ค่อยสูบก้อนตัวเนี่ย
มันก็จะลงไปพุ่นลาพุ่นน่ะ
เนาะ
เออพุ่นน่ะลงไปให้พุ่นแล้ว
อืม
เออ
อืม
เพราะว่ามันบ่มีเลยเนี่ย
เอา ลองหาเบิ่ง
ถ้ามัน
อืม
ดีอยู่
เมียนแต่กระเจ้านะ
เมียนจะกระเจ้านะมื้อนี้พามาพบกับอัน
เจ้ากระเจ้านะ เจ้ากระดะกระเจ้าที่
ช่องอัน สาวแว่นพาลวงก็เลย ช่องอันทุ่งมนอินทรีย์ก็เลยไปบ่เป็นเลยเพิ่นนี่บ่ฮู้จะสัมภาษณ์อีหยังเราเลยเพิ่นนี่
ที่ก็หัวเตอะหัวเตินกันหัวขวนกัน
เออมาก็บ่หัวตะหัวหัวตะหัวกวนเราอีเตะอีเตินอยู่นี่เบิ่งซะ อันเราพานั่นคู่ขาเรา มาหาอันป่าคอน มาหาขอบป่าคอนที่นั่น ช่องอันสาวทุ่งมนนี่ละนี่ บัดนี้ก็เลยบ่ฮู้คำจะสัมภาษณ์แล้วบัดนี้หัวตะเรา อ่ะก็เราก็สมชื่อก็ว่าลวงอีดีแหละ สาวเปลี่ยนคำว่าลวงนี่แปลว่าจังไดเหรอ
กันลวง
ฮะ
ลวงก็เว้าเดาะเว้าดอง
เว้าเด้อเว้าดวงเว้าเด้อเว้าดองไปติ
เออเว้าเดาะเว้าดองบ่ของบ่ขาลวงไปเลย
บ่ของบ่ขา มันคล้ายๆใกล้ๆกันกับปวงบ่
ขายก็ปวง ขายก็ปวงนี่จ้า
โอ้โอ้ยสาวแว่นเจ้ายอมรับบ่ล่ะว่าเจ้าอันลวงคือปวง
ของลวง จะพวงหน่อยยังประทันงอม
<laughs> โอ้ยข่อยบ่
น้องอสม
ต้องได้สัมภาษณ์ดอกพี่น้องเอ้ยข่อยบ่หัวกวนแต่พวกเรานี่แหละโอ้ย
บ่แม่นน้องอสมบ่
โอ้พระเจ้าตุกอดท่วมท่วมเด้อนี่
มันไหนยังล่ะ
บอกหอยไง น่ะ
อันใดเราก็ได้เบิดเนาะภาษาอีหยังเราก็ได้เบิดเนาะบ่ให้ข่อยจะหัวจังได๋ข่อย
ว่าเอิ้นว่าเราลวง
เออเราลวงฉายาของเรานี่ลวงบ่จะบ่ให้ข่อยอัน
เราจะรอแต่ทั้งบุญบ่
หัวเราะเราจังไดเนาะ
แม่นคำเขาลวงแล้วแล้วเนาะ
เออข่อยก็เลยแบบ ข่อยก็เลยสัมภาษณ์เราบ่เป็นเนาะข่อยก็เลยต้องหัวเราะเราหน่อยนอน เราสนุกสนานเราเว้าเราเป็นคนที่เขาเอิ้นว่า อัน บ่ซีเรียสเขาเป็นเอิ้นว่าเราคิดอีหยังได้เราก็เว้าเป็นลวงไปเลยบ่ต้องเราบ่ได้คิดนะคำเว้านะ
จะให้เกียรติมาเด้อ
<laughs>
เราเป็นพระลวงเขียน
10คำเนี่ยมาสั่นคำเก่าได้เลย
เออ เออ
5 หลัก5 บาท5ขวด5ขวด5อะไรมันไปอยู่แล้วนับไปทั่ว10คำ
<laughs> อยู่กับเรานี่บ่ซีเรียสดอกเด้อบ่เครียด
ได้หัวเบิดมือแล้ว
เออได้หัวเบิดมือถึงว่าเราสิเครียดได้เราก็เครียดบ่โดน
เราลวง
เราลวงเขาก็เลยเอิ้นเราอันไอ ฉายาของเราสาวแว่นนั่น พาลวงของเราน่ะ
ลวงแล้วปนกันอ้วนยั่วได้เลย
ปงกันอุเราก็จะมีคู่ขาเราผู้หนึงคือสาวปี สาวปีนี่ เรากันบ่ปานใดดอก
ไปลวงไปไหนดอก
อือแล้วก็หัวเติน
เราก็ไปเรื่อยๆเรา
เราก็ไปเรื่อยๆ
นานดอกไปน้ำเรื่อยๆก็สาวลวง
เราก็ลวงไปน้ำกันสะดวกดี
แล้วเราก็เป็นคู่กันกับสาวลวง